สวัสดีค่ะ เจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ โอ้ยเป็นจังไดเจลอตเตอรี่
ว่าข่อยย้อนก็บ่ออกดอกแม่หมู
<laughs> เจเจย้อนบ่ออก
ย้อนก็บ่ออก
เป็นจังไดเนาะ เอฟ ซี เนาะมีคนถูกรางวัลนำเจลอตเตอรี่บ่เนาะเนาะเจ
ว่าง่ายซะหน้าทั้งดำก็เก่าแม่หมู
ค่ะ โอ้เนาะห้าเก้าตรงๆเลยเนาะเจเนาะ
แมนโอ้ยบีบบักนาวก่อน
ค่ะเพิ่นก็ให้มาแตะตองวดนะคะผู้ชม
แมน
ค่ะ งวดนี้ เอาท่านใดที่ยังบ่ได้เอาใหม่นะคะ เอาใหม่ท่านใดที่ได้เนาะเจก็ดีใจนำเพิ่น
จ้าดีใจเจ๊บ่เป็นหยังดอกแม่หมูเจ๊ก็เว้าตลอดว่าแม่นเจ๊ถือบ่ถือทางอยากให้
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี ถือแต่ว่าจับคู่บ่ถือเนาะแต่ว่าอันมาอันอันตัวเด่นอันอันนั้นก็เข้าอยู่เนาะแม่หมูเนาะ
มาตัวรองมาหาเก้าจับคู่ถูกอยู่ค่ะ
มาตัวร่องแม่น
มาห้าเก้าตรงๆ มาตัวรอง เพิ่นเน้นให้ศูนย์ แม่นบ่คะเจ้เน้นให้ศูนย์แต่มาตัวรองมาห้าเก้าตรงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะมื้อนี้เจ้ได้หยังกินค่ะ
แม่น ตำน้ำพริกกะปิค่ะเห็นบ่พักนี่เจ๊กำลังสิบอกโอ้บ่แม่นบ่แม่นมันขึ้นแล้วบ่แม่หมู
เอา เอาผักปู๊ดผักค่ะคุณผู้ชม
เอาหม้อฮ้อนๆกับบ่ฮ้อนกับบ่มันก็บ่เขียว
ค่ะ อืมต้องเอาหม้อร้อนๆโอ้ค่ะ
นั่นนี่เจ๊สินอกน้ำแข็งนำ
วิธีลวกผัก
<laughs>
<laughs> ให้มันเขียวแม่นบ่เจ้
แม่นค่ะ
เอามื้อนี้ มากินข้าวแลงนำเจคือเก่าค่ะคุณผู้ชม วันนี้
เจ๊สินอกน้ำแข็งนำ
เจ๊จะทำอะไรกินคะ
ลวกผักบุ้งลวกผักอันนี้ล่ะแม่หมู
ลวกผัก
กินผักนี่ล่ะเจ๊บ่ถูก
อืมเนาะ แม่หมูก็ได้พ่ออ๋อพ่อออมอยู่เจ
ดีใจนะแม่
ค่ะ
เจ๊ก็เว้าไปจังซั่นล่ะแม่หมูเจ๊
อุ๊ยเจ
เจ๊บ่ถูกก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเวลาเฮาอันนั้น
ค่ะ
ถามว่าเจ๊เอามาถูกไหมงวดนี้ถูกอยู่แต่ว่าเจ๊ตัดทิ่มเจ๊เป็นคนบ่มีดวง
เจมักเก้าศูนย์แม่นบ่
กะยามันเจ๊เจ๊แต่ว่าเจ๊ก็ดีใจที่แม่หมู
ค่ะ ค่ะ เอฟซีถูก
ในความรู้สึกจากใจจริงอีหลีบ่บ่ได้ไปเสแสร้งหรือหยังดีใจนำ
ค่ะ
บ่ได้ไปว่า
เจเพิ่นก็ดีใจนำ เอฟ ซี นะคะ ท่านใดถูกนำเจเจเพิ่นว่า
เออ ยามบ่ถูกบ่อยากเว้าฮอดอันเปิดหน้ากล้อง
ค่ะ ค่ะ
เหลียตน
<laughs> ค่ะ
เจ๊บ่ถือกับหยังเพราะว่าเจ๊ทุนหน่อยเจ๊ก็ซื้อไปตามภาษาเจ๊เห็นบ่
อืมค่ะ โอ้เจ
หือ
ดีใจนำบ่าวเฒ่าเนาะ มื้อเช้านี่แหมเจ เพิ่นก็ย้ำคักเดะ
แม่นข้อยได้ยินอยู่
เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าซั่นอู้ไปนำรถเพิ่นก็ยังเว้าอยู่ โอ้ยแม่หมูว่าซั่นลุงคือฝันจั่งซี้ว่าซั่นบ่แม่นเลขลุงถูกแล้วบ่ว่าซั่น
อา
ก็เลยว่า สิบ่แม่นอยู่บ่ลุงเลยว่าจั่งซี้
แม่น
เพิ่นเพิ่นฝันย้ำมื้อเช้านี้เพิ่นเว้าว่าเนาะเพิ่นฝันว่าเพิ่นจับไก่ว่าซั่น
บ่
ไก่น่ะขี้ใส่มือว่าซั่น
ย้าน
โอ้ยเต็มมืออาญาอยู่ว่าซั่น
มันก็สิคิดแหละ
จ้าแต่ว่าหนูว่าลุงบ่ต้องตีไปหลายเด้อหนูบอกเพิ่นน่ะ
คัน ถึกแล้ว
หนูว่า เก้าห้าคักๆว่าซั่นเว้ากับเพิ่นน่ะเก้าห้าห้าเก้าเลย
บ่ บ่ ไก่กับเก้าเออแม่น
ไก่ก็เก้ามือก็ห้าถ้าถ้าจะเอาสามตัวเอาศูนย์ใส่ว่าซั่นว่าว่าอุ้ยก็
โอ๊ยคัน คันออกมาคือปีแปด
เอฟ ซี ก็สิว่าตีใส่อั่นเตะใส่ตะโกเจ้าของว่าซั่นเพิ่นว่า
เออนะแม่หมูลางเที่ยกะสำหรับเจ้เด้อ
จ้า จ้า
อันอัน เอฟ ซี ถูกหรือบ่ถูกก็ดีใจนำคือเก่าแต่ว่าในความรู้สึกเจ้เด้อ อยากให้ถูกเจ้บ่ถูกบ่เป็นหยัง
จ้า
แม่หมูเข้าใจเจ้บ่
เข้าใจ
เวลาตี เดี๋ยวมีแต่ศูนย์กับเก่าวันนั้นก็แล้วยังก็เก่งใจบัดมามาทั้งสอง
ค่ะ เป็นสูตรมาจั่งซี้นะคะผู้ชม เพิ่นว่าเพิ่นให้มาจั่งใดเจ้เพิ่นก็เอามาบอกจั่งซั้นเนาะค่ะบ่แม่นว่า
แมน
เจ้เพิ่นก็นี่อยู่เนาะค่ะ เอาสิบ่เต็มบ่นี่หม้อ
เต็มกระย่าแล้วเจ๊จะนั่นเนาะเจ๊จะนอกน้ำพ่ออัวอัวเจ๊ก็เอาแล้ว
อืม ค่ะ โอ้ แต่ว่ามื้อเช้าแม่หมูก็ฝันว่าปลิงเกาะขาแม่หมูสองตัว คิดว่าจั่งใดเลขก็เข้าก็เข้าอีหลี
กันว่ามันเข่าตัวนั่นตี
ค่ะ แม่นค่ะ
เอาแต่วินจะไปยัง
เอาตะวินมาหยังบัดนี้
เบิ่ง
โอ้ตะวินเพิ่นมาเบิ่ง
เอาเจ๊สิขั้นน้ำบักนาว
เอาบ่าวเฒ่ากำลังมาค่ะผู้ชมรอบ่าวเฒ่าจักหน่อยก่อนนะคะ จากนครพนมเพิ่นบอกมาแล้วแม่นบ่เจ้
นครพนม
หืม
เพิ่นบอกมาแล้วแม่นบ่จากนครพนม
โทรหาหรือยัง
แล้ว
นะครับ
อืมเอาท่านผู้ชม
เดี๋ยวให้เจ๊งอกแงกงอกแงกก่อน
ให้เจ้นี่ก่อน
บักนาวคือหน่อยแต่มึง
แม่หมู
ค่ะ
เลขฟันแม่หมูกับแม่นเด้พี่น้อง
บ่แม่นสามหน่วยแล้วบ่เจ้เห็นเห็นปาดบักนาวใส่อยู่นี่
โอ้มันมาเปรี้ยวเด้
โอ้ยอย่าว่ามันเป็นเปรี้ยวเถอะเด้อ
เลขฟันแม่หมูสามตัวนี่ว่ามันเข่าศูนย์เจ็ดเก้า
เข้าสามตัวท้ายศูนย์เจ็ดเก้า
สามตัวท้ายเล่นบ่
ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาบอกอยู่โอ้ก็ลืมข้าว
สองตัวกับเข่าหาเก้าเนาะ
แม่นค่ะ
แม่หมูจะเป็นหยังเห็นเจ๊เฮ็ดหยังคือสิย่านมันเปรี้ยว
เออ เอาสวัสดีครับ
โอ้ยอย่ามันเปรี้ยวเนาะ
สวัสดีครับเจลอตเตอรี่
ดีค่ะดีค่ะ
นะครับผมเอาเจ
เอารอบสอง
ย้อนก็ว่าอยากลงดอก
ค่ะ
เป็นจังไดคือว่าย้อนบ่ลงเอาโซ่ เอฟ ซี เพิ่นก่อนเด็กคือเข่าอยู่เพิ่นคือให้เข่าอยู่
เข้ากันจะเป็นหยังเจ๊ก็ยังเน้นของเจ๊
อ่า อันนี้เจ
นี่ล่ะบ่าวเฒ่าเจ๊สิเผาสุฟังคนเรามันไม่มีวาสนามันก็ไม่ถือเอามากะยาฉันเจ้าบ่ซื้อมันก็บ่ได้
อ่า เออ
มันเป็นดวงของไผว่ามาน้ำตาจิตออกอีกแล้ว
พี่น้อง
คอยเลียใจตัว
อ่า
กะว่าไปไสอ้อมแอมตัวอยู่รถ
อืม
เจ
หื
ของเพิ่นให้หาหากับศูนย์มาเนาะเจเนาะ
แมน
แล้วเพิ่นให้ตองวดนะครับให้ตองวดเลยคือหาเก้าพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเน้นเบาเท่าหาหนึ่ง
แมน แมน แมน
อ่าและเน้นศูนย์เก้า
แมน
คือเป็นแสงไฟบ่เห็น
ปาดบ่าวเฒ่าฝืนว่าหาหนึ่งนี่บ่เอา
แมนค่ะ
บ่าวเฒ่าได้ฝืนว่าหาเก้าเอาเอาเพิ่นเอาเก้าหาลอตเตอรี่
แมน
เออ
เอาเจหันมาทางผีแหน่ไฟ
อาเจหันไปแม่หมูเออเอาเออ
โอ้ไฟ ค่ะพุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะโซ่
อืม
หาเก้า
โซ่กะยาเด้อเจออนเหมือนเด้อเดียวนี่
ปูก็ให้ตรงๆนี่ของปูนี่
ค่ะ
เออเออ
นี่เจ หกหา
โอ้จะ
แมน
จะมันเอ๋ย
ของปูนี่ถ้าตัดเอาเขาเท่ง
<laughs> ทั้งล่างทั้งบนเลยเนาะ
หาเก้าหกหาตรงๆปูที่ไปหาลอตเตอรี่น้ำเจ
เพิ่นถือกันแล้วอุ้ย
มันมันบน
รุ่นเด้อ บ่าวเฒ่าเพิ่นสิมาหาบ่
<laughs> เออจะพ่อเพิ่นบ่ละเจ
บ่มั่นใจ
เออ
แต่ว่าผู้อันนี้เพิ่นเพิ่นได้อีหลีแหล้วผู้สองตัวนั่น
ปูที่มันเอาสองตัว
ค่ะ
เอาศูนย์เก้าหาเพิ่นมันเพิ่นได้อยู่บ่เพราะว่าเบ้าเท่าได้แต่เอาเก้าหาได้เพิ่นเพิ่นเพิ่นได้หาเก้าไปบ่เจน้ำเจนะหรือผู้ใดเอาไป
บ่คนในตลาด
คือว่าจังไหนคือสีห้องสิให้เจเหลือใจหยัง
เอาเขาบ่เหลียใจหยังบ่ถามว่าเจ๊ฝันบ่เจ๊ก็ว่าบ่ฝันไปมาหน้ามาหลังมันอยู่แต่กับรถ
อ่า
แต่ว่างวดนี้เจ๊บ่ฝันเจ๊ก็เว้าอยู่ก็เหลียใจเนาะข้อยก็อ่อนเบิดบ่าวเฒ่าแต่ว่าบ่ถือก็เป็นหยังดอกถ่าย
อืม
เอฟ ซี ถือก็ดีใจนำ
เพิ่นเปิดใจ
ยังบ่ถือนั่นเจ๊หังบ่อยากเข้ากล้องเด้
เออ
เพิ่นเปิดใจเพิ่นเอาแต่เก้าศูนย์มาซั่น
เกรงใจเพิ่น
เออเพิ่น
เปิดใจเข้าแต่ศูนย์
เพิ่นเป็นมักเก้าศูนย์
ค่ะ
หาเก้าก็บ่เอาเนาะมื้อนั้นผมเหลือผมเหลือไว้เจก็บ่ดึงเอาดึงออกเอายัดเยียดให้ผมซะก็บ่ดึงยัดเยียด
โอ้ ย เมื่อนั้นก็
เออ
เกรงใจน้องว่าน้องก็อุดหนุน
เออ
คันสิดึงแน่ก็แตกไปแน่เพิ่นว่าหาหกพันละเนาะ
เออ
เออมันเป็นความเกรงใจแต่ถามว่าบอกว่าถ้าว่าเอาซะน้องมันหาใบหนึ่งก็เลยวาจั่งซี้
เออ เออ เมื่อนั้นเพิ่นก็ย้ำอยู่
ย้ำ
เอาซะเอาซะว่ากลับตัวไว้นำแหน่
บ่ดอกเจ้มื้ออื่นโตอื่นกลับเบิด
ยังว่าฝืนอยู่ดิเจจากนครเพิ่นให้หาเก้าบ่ข่อยจะเอาเก้าหายังว่าอยู่
ฝืน แมน
ราคาหะแล้วเพิ่นให้ศูนย์หาเอาศูนย์หาตรงๆอยู่เอาตัวกลับนำ
ของปู แมนนี่ล่ะที่จริงบ่าวเฒ่าสิได้หลายอยู่ดิบ่าวเฒ่าเราบ่ดึง
อืม
เป็นนำบุญวาสนาเนาะ
ก็คือเจ้นี่ล่ะบุญวาสนาขนาดลอตเตอรี่อยู่กับเจ้เจ้ยังบ่ได้เอาแต่ว่า
ค่ะ <chuckles>
อืม
เจ้บ่ได้เสียใจเด้ในความรู้สึกเราเป็นชีวิตแม่ค้า
เจบ่ได้ อืมพี่น้อง
เราก็ต้องการให้ลูกค้าถือเจ้าของบ่ถือกะยา
เอา นะครับท่านผู้ชมเจเพิ่นว่าโอ้ยน้ำตาจะไหล
ไหลแล้วเนาะ
แต่มันได้มากกับบ่หมาน
ได้มากกับบ่มันเดี๋ยว
เออ ผู้พี่น้อง
ขออนุญาต
ผู้ใดมีโชคมีโชคหยังก็อย่าลืมเจเด้อนะครับเออ
โอ้ยก็บ่ได้ว่าดอกว่าแต่ เอฟ ซี ถือ
เออ
ยามมันบ่ถือบ่อยากเบิ่งฮอดหน้ากล้อง
แต่ว่า
เกรงใจเพิ่น
เบาเฒ่าก็บ่ได้พี่น้องป้อน
เห็นบ่แม่หมูมันเขียว
ป้อนให้เรื่อยตัวพี่น้อง
บ่าวเฒ่าก็
ครับ อืม
ดูแลเอ็นดูเจ้ตลอดนั่นล่ะ
เออนะครับแต่ว่าเวลาเนี่ยอาจจะบ่ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี เห็น
บ่าวเฒ่าเราดูแลพี่ตลอด
อืม ครับท่านผู้ชมเออ
แม่มันสีดำเดี๋ยวสินอกน้ำแข็ง
เอา
โอ้
โทรไประบอทั้งนครพนม
โอ้ ทีมแห้งเลยโอ้ยขอโทษได้หลายทีมแห้งโทษ
เจแล้วว่าโอ้ยน่าจะแลบันทั้งเละ
มาแล้วบ่าวเฒ่า
โทรไประบอ
กระซัวสิติด
เออ
สงสัยเพิ่นสลองกันมันตรงตรงแม่
เออ หาเก้าตรงๆเนาะอืม
อ่าเขาเจ้าสิรูดอันเก้ากับศูนย์ส่วนหลาย
ครับ อืม
แต่ว่าตัวตัวจับเน้นน่ะเพิ่นบ่ถือเนาะ
ตัวเน้นตัวเน้น
ตัวเน้นตัวเน้นที่ว่าบอกบ่าวเฒ่าซื้อน่ะมันบ่เข้า
เพิ่น พี่น้องไอ้ชุดที่เพิ่นให้มาเนี่ยก็เขาเจ ดี เอฟ ซี เพิ่นจะงงแต่แค่ว่าตัวที่เพิ่นตัวเน้นตัวเดียวน่ะเพิ่นเน้นให้หา
อ่า ฮะ
หลักหาเนี่ยเพิ่นเน้นให้หาหนึ่ง
แม่น
แต่ว่าที่เพิ่นจับเด่นมาให้สามคู่นี่เขาหาเก้าตรงๆเออ
อ่าเจ๊เว้าบ่ถือ
เออเดี๋ยว <laughs> เพิ่นจับคู่เดี๋ยวจะหาว่าของเพิ่นบ่แม่น
แต่ว่า โทรไปเพิ่นโทรกลับมาแล้วเจ๊กำลังเฮ็ดแนวกินพอดีบ่าวเฒ่ามาพอดี
อืม เอ้า ได้หยังเมนูหยังเจมื้อนี่คือได้ตำคกตำสากคือบอกผมหุงข้าว
หุงแล้ว
เขาวกำลังเขาวกำลังจะดีดตำหยังนี่เจ
ปลาทูใหญ่ตัวแม่หมูเพิ่นซื้อ
โอ้จะบ่เข้มบ่มื้อนี้เจแล้วบ่
บ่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 
เจแล้วบ่เจแล้วเสียใจ
รับรับประกันว่าบ่เค็มแต่ว่าส้ม
แม่หมูว่าย่านส้ม
เออ
<chuckles>
นี่นะบ่าวเฒ่า
ปลาทูใหญ่
ปลาทูเดี๋ยวเจสิทอดมักปิ้งหรือมักทอด
เอา ว่าจะเอาเงินให้ไปซื้อมื้อนี้ตลาดเนื้อมาย่างก็บ่ได้อยากบ่
บ่ค่อยมี
เดี๋ยว
มีบ่
แม่น
อืม
แก้แค้นกระดูกก่อน
เบิ่งแล้ว
กระดูกทอดบ่
กันเจสิทอดบ่าวเฒ่าอยากว่าแม่นบ่อันนั้นมันเข้มมาจัน
อ่า อืม
ไม่รู้ทำอะไรตาวินมา
อ่า
อันนี้ปี
มาดามตัวเรามาซี่มังก่อนเราจะมาลุ้นลุ้นรางวัลนำพี่น้องแล้วมาตอนบ่ายก็เลยหาข้าวสู่เรากินแล้วเละและเอานี่ละมาดามเจแล้วไอ้ย่างไอ้ซี่โครงหมูไว้ให้มื้อเช้า
เป็นตาแซ่บบ่สันติ
เออบ่แม่นของเหลือที่ท่านนี่มีไผกินเลยวางสิ
บ่บ่แม่นของเหลีย
อืมแล้วก็ซี่มึงแล้วพอพอดีตะเบาเถายังมาโอ้ยว่าซั่นอ่าเราก็คุยกับตาวินขี้เข้มมาทันแล้วว่า <laughs> จักแล้วผมยังท่านได้ซีมอยู่ด้วยสนอกเพราะว่ามื้อเช้าก็บ่ได้กินเจแล้วเจแล้วย่างไว้สนอกท่านมีไผกิน
ผักบ่ต้องเอาสุกหลายเนาะมันแซ่บบ่าวเฒ่า
ก็แล้วแต่ไม่ครัวพี่น้อง
<chuckles>
<laughs> ทั้งสี่ห้องสี่ให้ทั้งเหลือตน
ให้แล้วเนาะว่าเราเมีย
เหลือตนเจพี่น้องเลขได้ก็ได้มาตรงๆเราหังบ่หมานแล้วบ่มีโชคมีดวง
โอ้ยเดี๋ยวหันหน้าก่อนเอฟซี
อืม
สิบ่เห็น
อ่า
มามา
หนาหังแหล่แล้วว่าหังจะแหล่ไปอีกแล้วว่า
หน้าหังแหล่หังบ่แหล่เจ้ทั้งสิให้บ่ถ้าบ่ออกเกี่ยวกับรถเจ้เจ้บ่เป็นหยังเด้อันนี้โอ้ยเหลือตนเจ้าของ
อืมเบิ่งพี่น้อง ทั้งสี่ห้องสี่ให้ เป็นจังไดคือมาลุ้นบ่ทันฝนตกบ่มื้อนี้คือ
ฝนตกแห้ง
ถ้ามัด
บ้านนี้หลบฝนบ่มีห่ม
บ่มีผู้ใดเด้งบ่มีผู้ใดนั่นเลยพี่น้องเจบ่อยู่
ที่จริงเจ้จะเด้งกันแล้วคันบ้าวเฒ่า
เออคันเจอยู่แล้วก็ฮ้อนแล้วแต่ว่าบ่ถูกก็ฮ้อนนี่ขอแต่ว่าเลขเข้าแล้วว่า
ลางเที่ยตกใจว่าเจ้าของ
เจ๊
เออ
ถือกะฮ้อน
เออบ่ถูกก็ฮ้อนฮ้อนแล้วเฮ้ย บ่ได้ซื้อนำตัวนี้เพิ่นว่า
<laughs> บ่แม่นบ่มีเพิ่นว่า
บ่แม่นตัวบ่มีเพิ่นว่า
เจ๊ก็ค้ำๆไปจังซั่นล่ะบ้าวเฒ่าคันบ่
เออ ขอแต่ว่าคันเลขคันเลขเข้านี่แล้วฮ้อนหลดพี่น้อง
ฮอน นกแม่แข็ง
จังฟังจังฟังท่านผู้ชมตัวใดบาทนี่
เอ้า ว่าสิข้างเดี๋ยว
อืมจะข้างยังไงเจ๊ ข้างหมออืม
ข้างมันหอนๆไม่เป็นแต่ว่าว่าล่ะมันจะจักจังไหนมันมันเป็น
เออ เพิ่นเพิ่นให้มาแล้วมันบ่
เออให้มาแล้วแต่ว่าย่านอัน
เออ
เอฟ ซี มามาแต่ตกเก่าตกเก่าว่าจังสิแหม่
ตัวเก่ากระสร้างขอแต่ว่ามันเข่าพี่น้องเออ
แม่นแล้วเนาะ
นะครับข้าเจ้า
เออ
ค่ะ
เก่งมากเลยเด้ตัวเก่ากระสร้างขอแต่ว่าแต่เข่า
เจ้าคำนวณดีละบอกกันเลยว่าสิเจ้าเจ้าเจ้ว่าซั่นเด้อย่าทิมอย่าปาเก้ากับศูนย์ว่าซั่นเบาเท่า
เออ
เอา
เก้ากับศูนย์
เออ
เก้ากับศูนย์
เพิ่นให้เก้ากับศูนย์มาอีก
แม่น
เพิ่นเด่นตัวใด
ฮะ
เพิ่นเด่นตัวใดเก้ากับศูนย์เนี่ย
เด่นที่เก้า
เด่นที่เก้า
เด่นที่เก้าแม่หมู
พี่น้อง
อืม
ผู้ใดมักเลขวิ่งเลขเด่นเพิ่นของ นี่ จะว่าบ่แม่นของเพิ่นบ่ได้เด้จะว่าให้มาแต่ตัวเก่ามันเพิ่นออกของเพิ่นเด้
เออ
หากับเก้าก็เลขวิ่งมาทั้งหามาทั้งเก้าหาก็มาหามาหกหาเก้าก็มาหาเก้านี่
แม่น เพิ่นว่าจังสิล่ะบ่าวเฒ่า
อืม
มันสิสวนสนามกันอยู่นี่ล่ะ
เออ มันจะวนออกอยู่นี่
เพิ่นว่าสวนสนามเลยดิ
ศูนย์กับเก้า
แมนเด่นที่เก้า
เน้นที่เก้าไว้
เพิ่นว่าสิล่ะ สามตัวมันสิสวนสนามกันว่าซั่นเพิ่นใส่เข้ามาสวนสนามนี่แม่หมูงวดนี่
อืม
จ้ะ
เจ๊ก็บ่เข้าใจคือกัน
จะเอาเพิ่นเพิ่นมาจะจับคู่จะในในเบาเท่าเมื่อใด
ขอเป็นพรุ่งนี้เพราะว่าเพิ่นฉลองกันเขาเจ้าถือกันหลายแค่ยังนี่
เอา เพราะว่า อืม
ค่ะ
ขนาดเป็นโตที่แบบว่า
ตัวรอง
ตัวร่องจากเพิ่นที่เด่นมาให้บ่าวเฒ่า
อ่า
ค่ะ
อืม
เออแต่ว่าเขาเขาเขาสิสามตัวนี่เขาว่าเขาเล่นกันหลาย
อืม
อือ
อืม
แล้วว่าเจ๊ว่า
เอา
ข่อยคืออายเว้าเทลาสะดอกเพิ่นทางว่าช่องบ่าวเฒ่ากับเจลอตเตอรี่มันเป็นหยังศูนย์กับเก้าว่าซั่นบ่าวเฒ่า
เพิ่นว่าเก้าประเด็น
จ้ะ
รอเบิ่งมื้ออื่น
เก้า อืม
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิมีที่เด็ดให้อยู่ดอก
อืม
ฟังเบิ่งมื้ออื่น
อ่า
เดี๋ยวมีที่เด็ดจัดให้บ่าวเฒ่าว่าซั่น
มีที่เด็ดให้
โอ
ฝากมาเว้าพร้อม
้
อ่า
แต่ว่าเจเจเพิ่นก็บ่บอกเจไป
เพิ่นรอก่อนแมันบ่
เอาไฟติไหม้หมอดินี่
อืม นะครับเพราะว่าเพิ่นอาจจะฉลองกันอยู่แต่ว่าก็ยังดีนะครับขอบคุณพี่น้องขอบคุณจากนครพนมเพิ่นให้ด้วยใจเด้พี่น้อง
แมน
นะครับ
ไม่ไม่เขาไม่ต้องการอะไรเขาบอกว่าให้
เออ
เอฟ ซี บ่าวเฒ่ากับแม่หมูถือโลด
อืม
อืม
เพิ่นเขาบ่ได้ต้องการห้าบาทสิบบาทเราบ่เคยเว้าจักเที่ย
อืม
ค่ะ
บ่เคยเว้า
โอ้ขอบคุณน่ะค่ะ
เอานะครับท่านผู้ชม
ขอบคุณจากใจน่ะค่ะ
เพราะว่า บ่แม่น เพราะว่าเพิ่นคิดว่าย่ามบ่ถือเลียโตนกัน
อืม
โอ้ค่ะ
เพิ่นบ่เพิ่นบ่เอาหยัง
บ่ได้เรียกร้องอ่าเอาพี่น้องเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้นะครับ
ค่ะ
<coughs> ปูนี่รอเบิงจะพ่อบ่ปูท่านผู้ชมของปูให้เจ๊มาก็เข้าหกห้าตรงๆสามตัวถ้าตัดก็เข้าหาเก้าเก้าหานะครับท่านผู้ชมเพิ่นให้มาต่องวดแล้ว คือนครพนมนี่ครับไม่ต้องรอให้ก่อนใครได้อพี่น้องเด้อ
ใช่
นะเห็นบางงวดที่แล้วนี่
ใจดีมาก ใจดีอีหลี
เพิ่นก็จับคู่ให้ต่องวดเลย เข้าห้าเก้างวดนี้เพิ่นให้ศูนย์ให้เก้ากับให้ศูนย์กับเก้าเน้นที่เก้าเอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ครับเอาท่านผู้ชมนะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อจากนครพนมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องให้ก่อนใครนะครับบอต้องรอนะครับผมงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งมาถึงหามาถึงเก้านะครับห้าห้าเก้าตรงๆนะครับห้าห้าเก้าตรงๆนะครับท่านผู้ชมอ่าปูให้เจ๊รอก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อหกขาตรงๆจะพ่อปูบออยู่ตลาดนะครับท่านผู้ชมปูจะมาหาเจบอ <laughs> อันนี้ปูมาหาลอตเตอรี่พี่น้องปูก็เน้นมาให้ซ้ำนี่หกห้าตรงๆ เอาจากนครพนมพี่น้องนะครับ เพิ่นก็กำลังฉลองกันเจเพิ่นว่าเพิ่นให้เลขวิ่งมาก่อนศูนย์กับเก้านะครับ มาตัวเก่าขอแต่ว่ามันเข่านะพี่น้องเนาะเน้นที่เก้าจับคู่พรุ่งนี้เพิ่นว่าจะมีที่เด็ดให้เบาเท่าพุ่นท่านผู้ชมเจก็กำลังทำน้ำพริกกะปิทอดปลาทูเบาเท่าหุงเขาอยู่
หุงข้าวแล้ว
นะครับ โอ้ยเอาพี่น้องผู้ใดงวดใดกับบ่ได้จักเทีย
บ่ได้บ่เคยมันจะเป็นอีหยังวาสนามันบ่มี
พี่น้องบ่ได้ เออ นะครับเจเพิ่นกับบ่ได้ท่านผู้ชมเออเอาบ่เป็นหยังดอกเจ
เฮ็ดแบบรับทุกข์
เออ เออบ่ต้องเสียใจนะพี่น้อง
บ่เป็นหยัง
เออนะครับก็ขอบคุณจากนครพนมเพิ่นพี่น้องเพิ่นให้ด้วยใจ
แม่นแต่เจ๊แต่เจ๊บ่ถือเจ๊ก็ขอบคุณเพิ่นแทนแทนเอฟ
อืม
ซี ดิ
ค่ะ
อืม
ก็ว่าขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่แบ่งปัน
เบิ่งพี่น้อง เจก็ยังห้างหน้าแหลอยู่
แม่นบ่
โอ้ย
อย่าหวังเถอะ
เราเราหังอยากจะห้องจะให้
บ่
หาเก้ากับบ่ดึงเอาไว้ในไว้เจก็ได้นะครับ
เนาะโอ้ยเสียดายเนาะเบาเฒ่าเนาะ
อืม เอามืออื่นจังรอท่านผู้ชม
แม่น
นะครับ ขอบคุณจากนครพนมเด้อนะครับ
แม่น
ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์เลยพี่น้องที่เพิ่นให้
แม่นที่เพิ่นนั่นเนาะทุกเซียนทุกอาจารย์นั่นล่ะ
ให้มา เออ เอามืออื่นจังพอว่าเพิ่นจะเด่นให้มาตัวใดที่เด็ดนะครับ กินข้าวก่อนไม่กินข้าวน้ำกันเออแต่ว่าจะเข้มนะเจเด้อออกเหลืองเนี่ย น้ำพริกกะปิเอาสวัสดีครับ
<laughs> อ่าขอบคุณค่ะเจ้
จ้า
ขอบคุณค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับผม
คลิปนี้สวัสดีค่ะ